รอเฮเพิ่มเบี้ยยังชีพสูงวัยถ้วนหน้า สามพัน บาท ได้จริงหรือไม่ฟังด่วน เพิ่มเบี้ยยังชีพถ้วนหน้ารอเฮ ผู้สูงอายุปรับเงินขึ้นจริง ปีแรกได้เท่าไหร่ รีบฟังด่วน วันนี้นะคะแจ้งข่าวสำหรับการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ ที่มีการสนับสนุนให้ทางรัฐบาลเพิ่มเงินเบี้ยผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าเป็นคนละ สามพัน บาทต่อเดือนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านสำหรับการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาทที่มีการเสนอรายชื่อไปเพื่อแก้กฎหมายให้พ่อแม่พี่น้องสูงวัยมีเบี้ยยังชีพที่สูงขึ้นจาก หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ เป็น สามพัน บาทไปเลยนั่นเองนะคะ
คณะกรรมการสวัสดิการสังคม ซึ่งก็มีการแจ้งสำหรับความคืบหน้าของอนุกรรมาธิการเรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชน หรือการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งเรื่องนี้นะคะมีการดำเนินงานมาหลายครั้งหลายยุคสมัยแล้วนะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนปรับเบี้ยผู้สูงอายุให้เป็น สามพัน บาทต่อเดือนแบบถ้วนหน้า โดยมีการจ่ายทยอยสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะสำหรับนโยบายนี้นะคะ ตั้งแต่มีการริเริ่มทำสวัสดิการนี้ แต่ขณะนี้ตัวเลขเงินก็คงที่มานานแล้ว และเห็นว่าปัจจุบันนี้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพแล้ว คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุทุกท่านได้รับเงินกันน้อยไปนั่นเอง ซึ่งกรรมาธิการชุดที่แล้วได้มีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการนะคะ เรื่องของ แหล่ง รายได้และแนวทางการพิจารณากรอบของกฎหมายและได้พิจารณาส่งร่างให้กับสภาผู้แทนราษฎร ส่งไปยังฝ่ายบริหาร ขณะนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะคะ แต่ถูกตีตกเนื่องจากเป็นร่างเกี่ยวกับการเงิน จึงอยากให้สำหรับเรื่องนี้นะคะ ยังผลักดันและยังอยากให้สู้เพื่อเรียกร้องและผลักดันให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ สำหรับในครั้งนี้นะคะ ฉบับนี้จะเป็นก้าวแรกขั้นพื้นฐานสำหรับการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามพัน และพื้นฐานของบำนาญประเทศไทยที่มีหลักร้อยมาเกินกว่า สามสิบ ปีแล้ว
ดังนั้นบำนาญปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาทไม่ได้มุ่งเน้นหรือบอกว่าจะลดบำนาญข้าราชการ แต่ชี้ให้เห็นว่าบำนาญของภาคประชาชนใช้งบประมาณน้อยมากกับคนเกือบ สิบสอง ล้านคนจึงไม่จำเป็นต้องขึ้นทีเดียวแบบก้าวกระโดดด้วยการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาททีเดียวนะคะ แต่อาจจะขึ้นเป็นขั้นจากปีแรก หกร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนหน้าได้หรือไม่ แล้วปีต่อไปอาจจะเพิ่มเป็น สองพัน หรือ สามพัน โดยที่เราเรียกทุกหน่วยงานทั้งภาคประชาชน อาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ นักกฎหมาย นักวิชาการเพื่อช่วยกันพิจารณาเป็นรายงานฉบับนี้ขึ้นมา ว่าหากจะปรับเงินบำนาญของประชาชนเพิ่มขึ้นจะทำอย่างไรนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามในปีแรกนะคะ ปรับขึ้นจาก หกร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ต้องใช้งบประมาณเพิ่มประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ล้านบาท จึงคิดว่าถ้าเราแก้ระเบียบการใช้งบกลางที่ฉุกเฉิน และซ้ำซ้อนกับกระทรวงหรือกรมต่างๆ เราสามารถมีเงินเข้ารัฐถึง สี่หมื่น ล้านบาท นั่นหมายความว่าปีแรกเราจะปรับเพิ่มจาก หกร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทได้แน่นอนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาท ซึ่งแน่นอนนะคะก็มีการยื่นเพื่อแก้กฎหมายแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเพิ่มเติมจะได้จริงๆหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็รอติดตามกันต่อไป วันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เห็นด้วยหรือไม่สำหรับการเพิ่มเงินกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ ซึ่งณตอนนี้ก็ได้รับกันน้อยจริงๆนะคะ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทก็ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ